เต้ยเฮลั่น เรตติ้งมาตาลดาทำสถิติใหม่ดีงามพระราม4นางเอกสาวเต้ยจรินพรยิ้มปลื้มหลังเรตติ้งตอนล่าสุดของมาตาลดาละครน้ำดีสุด feel good ออกมาทุบสถิติใหม่ทำได้สูงที่สุดนับตั้งแต่ออกอากาศมาโดยเต้ยโพสต์ภาพยิ้มสุดสดใสในคาแรคเตอร์ มาตาลดาและแคปชั่นว่ายิ้มแฉ่งให้กับเรตติ้งเมื่อคืนนี้มาลุ้นกันนะคะว่าใครเป็นแม่มาตาทายซิซิ สำหรับเรตติ้งมาตาลดาตอนซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ได้ไปที่ 3.2 เรตติ้งกทม.ได้ไป 6.53 ยอดดูสด 3.8 แสนคนและย้อนหลังอีกกว่า 10.6 ล้านวิว เรียกเสียงปรบมือรัวๆทั่วพระรามสี่ดีงามสมมงมากจ้า